สงกรานต์ของเรา
หมู่เจ้าพากันเล่นสงกรานต์ เนี่ยสองคันเนี่ย
แล้วดูเรา แล้วเขา
แต่ว่าผู้ได้รับผลก็คือรถเฮา
ว่าเขาสาดไม่ถึงกันสักที
เอาลงไป
เอาเด็กยิงใส่เขาแล้วอึ๊ส
เขาสาดบ่ฮอดกัน มันก็เลยถือรถเฮาตี
นี่
เปิดกระจกเลย
สองคันนี้นะ
เปิดกระจกเลย
เปียกแล้วเจ้า
<laughs>
ลูกเปิดแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้รถติดไฟแดง เขาสาดน้ำใส่กัน
อุ้ยมีสามคันเลย
แต่ว่าผู้ได้รับผลประโยชน์คือเฮา เป็นได้เหรียญน้ำมื้อเช้าลูกหลานบ่ล่วง
นานค่ะ
ลูกหลานค่ะ
แต่ว่าแสบตามาก
ฮอดบ่หลับบ่นอนเพิ่นย้านเพิ่นตื่นบ่ทัน เพิ่นย้านบ่ได้เล่นน้ำอุ้ยคักแน่บ่ดี
ไอ้พวกไอ้กาฟิวไอ้กาฟิววางไหนก็
กับพี่ว่าจังไดลูก
ไอ้พี่บอกว่าเดี๋ยวไปแล้วเป็นการนอนต่อ
เราอาจก็นอนต่อเราอาจได้เล่นบ่หั่นนี่
มาหอดเขาจังยองเอาเพิ่น
ลงมาเขาจะยองเรา
โตโต เพิ่นเพิ่นสะอาดกูมูเนาะ
เพิ่นนั่นเพิ่นตื่นนั่นตื่นตอนเขาลงหาดแล้วแหมบัดนี้นี่เขาลงมาเขาเห็นเพิ่นขาวสะอาดเขาก็เอาแป้งมันยองใส่แล้ว
ขาออกหลอกกันแล้วเว้ย
จะ <laughs> เขาออกหรอก
อ่ะเอาน้ำเย็นไปซัด
อ้ายคือเอาน้ำเย็นไปสาดอ้ายโอ้ย ว้ายวันนี้เราไปเล่นอยู่วาปีปทุม อยู่ใกล้บ้านใครนะ
พี่คณิงค่ะ
ไม่ใช่ใกล้เลยนั่นคือบ้านพี่คณิงค่ะ
บ้านพี่คณิงเลยค่ะ
บุญบ้านพี่คณิงแล้วก็มื้อแลงพ่อกับแม่มาหาเบ้าลูก
มาค่ะ
มาค่ะ
จังว่ามาถ้าโทรหาอยู่เนี่ย
มาค่ะ เช็คคิวงานพ่อหนูด้วยค่ะสามงานบ่แม่นบอกมื้อนี้
ต้อง แต่ว่าพ่อจะมาหา
แน่ใจ
ต้องโทรถามกัน
<laughs> พ่อแม่นพ่อกับแมวเอามาปล่อยไว้แล้วไปสวีทท่านนี้มุ่นเจ้ย
เพราะว่าอาภาบอกว่าวันนี้มาทั้งครอบครัว
อ๋อว้าว
มันจะหมกหวกมากวะ
วันนี้ วันนี้จะได้กินอะไรนะ
ได้กินหมกหวกไหมนะ หมกหวกพยักไหมนะ
เจอกันนะคะ
ย่าก็มาปู่ก็มาอาก็มา
ปาดมา
โอ้
อาวก็มาแม่
เบิดเฮือน
ที่แน่
ก็มา
เออ
ที่แน่ได้กินแค่หมกม่วงอ่ะ
เออ มาแรงอยู่ว่าปีปทุมเด้อค่ะ พี่น้องมาเอาบุญสงกรานต์น้องกันอีกคืนหนึ่งเด้อจ้า
บ้านพระเอกโมดบ้านคนิ่ง